สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องยามเช้าๆเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดไอ้
จกกระเป๋าออก
บ่ธรรมชาติบ้านเรามีจกเฮียงข้างแบบนี้เด้อพี่น้องอ่ามื้อนี้อันอันอันแม่เพิ่นกับน้องสาวเพิ่นสิเฮ็ดอันอีสังเฮ้ยห่อกาบ
ห่อกา
ห่อกาบข้าวโพดเพื่อสิเว้าได้
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอาว่ะ
อืม
มาเด้อมาห่อกาบบักกะโพดน้ำกันบ้านลาวว่าห่อกาบบักกะโพด
ที่แท้บ่ใส่ถุง
แท้นะเห็ดหยังเห็ดหวานข้าวโพดนั่นแหละ
ห่อกาบมาแล้วใส่
ข้าวโพดก็มีแต
เป็น
กับข้าว
่
ข้าวข้าวเขาทันได้มาแล้วค่ะเนาะ
หนอนมีแต่แมลงกัด
เขามาแล้วบ่
บ่เป็นตากินดอกอะสิเฮ็ดมันบ่มีมีเท่าเนี้ย
บ้งกินมันตัวเอามาเมื่อวานนี่แหละ
ไปเนี่ยไปมาไป
สักครู่ซอยพี่น้องเบิ่งก่อน <laughs>
จังซี่เลยติ
ซอยซอยแล้วก็ไปตำใส่กับข้าวเนาะ
ซอยๆแล้วก็เอาไป เออ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาก็ได้
ใส่น้ำตาล
ปั่นเอาก็ได้
นั่งลงแหน่
เอาไอ้นี่มันออกก่อนเนาะพี่น้อง เอาผมมันออกก่อน
หวยมันเหรอ
เฮ้บ่แม่นผมมันได้อันนี้นะ ผมมันสีทอง
เอาหลายว่าจะถ้วย
เอาออกก่อนแล้วจังมาซอย
สองถ้วย
เห็นเด้สาวเด้งเราซอยเบิ่งแน่แหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องบัดซอยแล้วเนาะ
ถ้วยใหญ่ๆก็ได้
ไปเอาผมมันออกซอยแม่ก็เด้อ ตอนนี้กำลังซอยเนาะพี่น้องเนาะ มันดำๆในไอ้ตูดมะกะโพดนั่นไอ้บ้งกินกะยามัน มันปลอดสารพิษพี่น้อง
ที่ไทยเพิ่นว่าว่านอนติ
บงภาษาลาว ภาษาอีสานกะบงคือกัน
มันมีส่ำนี้บ้งก็เอาบ่
มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดกระโพดห่อกาบมากินนำกันเด้อ มากินซื่อๆก็ได้ มาเด้อมาเด้อ
อืมเอาทั้งห่างมันไป <laughs> ว่าเป็นตาเอา
หลังจากซอยแล้วเราก็ไปเอาไปตำบ่ตำก็ใส่เครื่องปั่น ถ้ามีเครื่องปั่นผู้ใดมีเครื่องปั่นก็ข้าวก็ปั่นคือกัน
มีเครื่องปั่นมันละเอียดกว่า
แล้วก็ไอ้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 ใส่กะทินำเนาะ ใส่กะทินำมันแซ่บ กินแล้วก็คันคอโลดแหละสาวเด้งเราซอย
แต่ดิตูน
ซอยอันดำลงน้ำ
ซอยซอย เอาบ้ง
มันจั่งแซ่บ
เอาบ้งลงน้ำเด้อเฮ้ยบ้งลงน้ำ
สาวเด้งก็ได้เสือแล้วว่าเป็นปุ่งสาวเด้ง
สาวเด้งคนงามต่อยผมหยุ่งขนาดนั้นก็ยังงาม
<laughs> เพราะว่ากระซะข้าว
สาวหนุ่มน้อยก็งามเด้อพี่น้อง อันนั้นน่ะสาวหนุ่มน้อยได้เสื้อส้มนั่น
โอ้ยเจ้าคุณไปบอกผู้ใด
อิ๊ว
สาวหนุกน้อยมาตัวอีกไปอีก
สาวนกน้อย แต่ว่าปุดออกมานั่นโอ้โห
สื่อสื่อลาวสื่อนี่
แทบสิหับบ่ได้ตั้งโตบ่ทันเลย ออกมาแต่หัวก็คือว่าพ่อเบิ่ง อ่าเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะบาดไอ้ เฮาไปปั่นไปตำเนาะพี่น้องเนาะยายหนิงก็สิไปซอยซอยน้องก่อน ตอนนี้ก็ซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องอืม ได้ปลากหลายนึง วันนี้ก็จะไปตำเนาะพี่น้อง ไปปั่นเอาเนาะเฮ้ย
ปั่นใส่กับข้าว
อืมปั่นใส่กับข้าวใส่น้ำตาลใส่กะทิ
อืม
ก็หายใส่ถุงไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องจ๋า
แล้วก็นึ่ง กินแซ่บ
ถ้าเด้อพี่น้องมันสุกมากินนำกันเด้อ มันสิสุกประมาณไอ้ช่วงเที่ยงๆนี่แหละเพื่อเฮ็ดแล้ว พอดีเลย อิ่มข้าวโพดกินแต่ข้าวโพด ใส่กระสอบไปให้งัวเฮ้ย ใส่ข้าวโพดลงไป
บัดนี้ก็สิมาปั่น ปั่นใส่กับข้าว
ใส่น้ำกะทิมันจังเป็นน้ำน้ำ
พอแล้วตัวหนาได้สิได้ใส่
บ่มันมันข้นนี่มันข้นนี่
เดี๋ยวเราก็เทปนกันนี่
ใส่ขาวไปพร้อมบ่นักแท้อันนี้เป็นตานักแท้
อืม
นักบ่ เฮ้ยเขาหลอกกันแนวใดตัวนี้เต็งหลอกบ่เป็นแนวนี้บ่แม่
ได้แล้วอยู่ทำนั่นก็ได้แล้วมันบ่ออกเนาะ
บัดนี้เลยสิตื่น ฮะ
ไฟบ่เข้า
ความน้ำตาลละลายเลย
เออคือบ่ใส่น้ำตาลแน่ ลืมน้ำตาลบ่
ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่แบบนั้นจักกูจักใส่หลายใส่หน่อยเยอะบาทเนี่ย
หมูจักหมูจักแล้วก็ใส่อีกก็ได้
เด้มแล้วก็มาเทปนกัน
อืม เรียบร้อย
ดูจะปั่นหลายเครื่องซ้ายมันหนักเลย งานปั่นใส่หลายมันหนักใด
โอเคโอเค
โอ้ยก็เสียคือเก่าหั้นแหล้วคือที่ผ่านมาหั้นแล้ว แต่แนวมันแล้ว
เขาเสียเขาบอกว่าค่าเขามาวัดนั่นน่ะ
หลายคนเลยนะเฮ้ย เลยบอกว่า
เราว่าบ่ให้ใส่หลายมันสิแพ้เครื่อง <laughs> ใส่น้ำหลายๆมันจั่งอันนะ
น้ำเบิดเด้เฮ้ย
<laughs>
ได้
ใส่น้ำตาลแล้วบ่ ปั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยนึง
ไป ตัดหวานเนาะหวานเจ็ดนี่นี่ โอ้ยเนาะเนาะเนาะบ่ออกเฮ็ดจังไดเนาะ
พอแล้วเฮ้ยเค็มได้ <laughs> อ้าว
บ่เค็ม โอเค
เกลือหลายๆจั่งบ่เจ็บคอ <laughs> น้ำตาลหลายแล้วเจ็บคอเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำตาลขาเสื้อ ขาเสื้อบ่อันบ่เฮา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 บ่ใส่เกลือนะมันสิหวานเจ็ดไปดิ มันหวานบ่นัวค่ะเจ้าว่า มาพี่น้องมาหายซอยกันเด้
สลีป สลีปั่นใส่ข้าว
อ
นี่นี่นี่มันหกเจ็ด
จักโบราณพาเฮ็ดกินจักสิว่าแนวใดละเฮ็ด ซิมด้วย เข้มมามือเอง
อืม
เผ็ดหวานอยู่บ่พอบ่ซิมมึงดู ใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ
พอแล้ว น้ำตาลเติมอีกพี่น้องเอ้ยมันบ่หวานปานใด
มือมันเหี่ยเด้อเฮ้ยขะลนนะ
มันพ่อมันยังช่วยคนสั่งปูนะมันชอบ ทอดกินใหญ่ นั่งได้กับคนนั่ง
ได้ก็ได้มันสิฟู
ปั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ก็มาหายใส่ถุงเนาะ แต่สมัยโบราณพ่อแม่เพิ่นก็เอากาบมัน แต่เดี๋ยวนี้พัฒนายายหนิงพาน ยายหนุ่งน้อยพัฒนาใส่ถุง
อาม่าแน่นี่
หายแล้วก็ใส่ใส่อันนี้ใส่ซึ้งนี่เนาะไปหนึ่ง
ก็ต้องใส่นั่นเนาะก็ต้องใส่ร่มเนาะ
ใส่หวดบ่
แม่นบ่
บ่ใส่ลมแล้วไปหนึ่งมันสิโพงลมเด้
บีบออก
เฮ็ดเหี่ยวๆโลด
นี่ที่เหี่ยวเลยติ
เออเฮ็ดเหี่ยวๆบ่ต้องเฮ็ดตึง
เอาแหนบอยู่บ่นี่นะ
อื้อหือยางขาด
บ่แน่นปานใดก็ได้แม่ เวลามันอันนั้นอากาศมันก็ออกฟุดๆๆอย่าใส่หลายแม่ล่ะของมึงน่ะบ่แล้วสุกน่ะผุขึ้นนะ
คนบอกพอดี <laughs> หายได้แบบนี้คนหายหายได้เอา
หายหั่นแหละ
มันพอดีด้วย
ยูทูบเบอร์ไอ
มันท่านได้กินเกิดอาการ
คันได้ซีมซีมซื่อก็ไอแหละพี่น้อง
เกิดอาการนะว่า
ภูมิแพ้ขึ้นเลย
เป็นโควิด
โคโรนาสองพันสิบเก้าไม่ได้กินเราหรอกเรากินร้อนซ้อนกลางทุกวันแต่ไม่ได้ล้างมือ <laughs> ไฮไฮพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้กลับไปหนึ่งเนาะ ไปสองซึ่งเนาะซึ่งหนึ่งเอามาข้างซะแล้ว
โอ้
นี่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งลูกว่าไอเจมเห็ดข้าวโพดมาแล้วก็มาเห็ดไอ้ข้าวโพดหอกกับเตาปลูกข้าวโพด
ใส่ลืม
ข้าวโพดไอเจมได้นี่ได้ปลูก
อึ๊บ
นี่
อื้อหื
ได้สองซึ่งพี่น้อง
อ
เขาห้องว่า
นี่เด้นี่
ห่อกะบักข้าวโพด
เดี๋ยวมาซุกกับมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สุกเลยเนาะพี่น้องสุกแล้วยังตัวนี้ยังบ่ทันสุกผัก นี่หนึ่งมันสิโพงแบบนี้พี่น้อง มาพี่น้องสุกแล้วมากินน้ำกันมา
ตัวนี้ก็จะไปกินแล้ว
เอาไปกินเฮ้ย
ไป
ไป เอาเอาเอาถ้วยกับบ่วงเฮ้ย จุกจุก
ถ้วยอยู่ที่ใส่จานก็ได้
เออเอาจานก็ได้เฮ้ยมันยังเย็นเอาเอาบ่วงสองอันเอาเออเอาบ่เอาก็ได้เฮ้ยบ่วงอยู่นอกก็มี ไปพี่น้องไปกินน้ำกันเด้อ
ไป
แซ่บอยู่ดอกยายหนิงหมักหวานก็ยายเด็ก กินหวานหลายๆนะหุ่นดีแท้
มามา
มาพี่น้องมากินน้ำกัน ฮีมมึงดู
อืมแซ่บแซ่บ
มันก็แซ่บอยู่แล้วแต่เก่ากะ
แซ่บอะไร
นี่กะ ยายหนิงก็สิกินก่อน
อืม
ยายเด้งกินทางนะ
อืมแซ่บอะไรพี่น้อง
สุกแล้วเด้น้อยเนาะ
ยังฮ้อนอันนี้ มาพี่น้องมากินนำกันเนี่ย
อยากก็อดเอาก่อนพี่น้อง ทายให้ยายเด้งก่อน
แซ่บพี่น้องเอ้ย สลีใส่ข้าว
มาเด้อเตอร์ เจม
มาเด้อมาเด้อ
ไอเตอร์มากินได้ไหมลูกนี่สุกละ
บวงบุคมเลยเนี่ย
มาแล้วลูก ให้ได้บ่วงเขานั่นล่ะอยู่ทางหลัง แมงวันตอม ได้เขากินน้ำมึงแหละเออ นั่งลงลงนั่งลงกินน้ำละสาวนะมาเตอร์มากินมา หลานน้อยอันนี้ลูกอันพี่น้องกันนั่นแหละเนาะ นับพี่น้องนับถือกันแน่หั่นแหละนับถือเป็นป้าเป็นลุงฮ้อนได้ลูก <laughs> ฮ้อนบ่ไอเตอร์เป่าก่อน เอาออกมาก่อนมันฮ้อนนะ
ถุงมันนี่ เสียดายมันแซ่บบีบเอา
แซ่บบ่ไอเจม ยกโป้ในคันแซ่บนะ ไอเตอร์เด้แซ่บบ่ยกโป้ เยี่ยม <laughs>
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริง
เอาแล้ว <laughs> ดึงเอากันแน่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันสงสัยมันแซ่บแห้งเนาะพี่
ๆอยากเยี่ยมแฮง
โอ้
เยี่ยม ลง ลงง้อยลงเลย
ลงง้อย
เยี่ยม
กิน
กินลูกกิน
เยี่ยมเยี่ยม
บงมันดาดปากเด้อลูก สุกแล้วแต่ว่าแม่เพิ่นขึ้นไปอันนี้ไปเพิ่นขึ้นเทิงเรือนเพิ่นมากินนำหลังก็เลยกินกับนักเรียนน้อยก่อน
มีถุงใหญ่ๆ
อืมเอาไว้ยาง มันเด็กคนเล่น
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ว่าสิเป็นคำเว้าหรือการถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันขาดด้วย ดึงมันขาดด้วยตัวดึง จุย
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะไอเตอร์เจมส์
บ๊ายบายนะนี่บ๊ายบายนะ
บาย
บ๊ายบาย